กลับเข้าสู่รายการ Big Teen Society ช่วงที่สองแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังอยู่กับเบลแล้วก็เจนเช่นเดิมค่ะ อ่ะ เมื่อกี้เราก็เอาใจคอคอขา I.T ไปแล้ว ต่อไปนี้เราขอแบบว่าแพลมไปเรื่อง Fashion นิดนึงนะคะ
ไปเลย
อ่ะ ก็อันนี้ค่ะ หลุยส์วิตตองค่ะ เขาทำเก๋แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่อต้านนะการที่ใช้หนังสัตว์แล้วก็ขนสัตว์เนี่ย มาทำเป็นเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋า โดยการให้ดีไซเนอร์ค่ะชาวอังกฤษเนี่ย อ่ะ คนนี้
ไม่ใช่คนนะนี่กระเป๋า
ไม่ใช่โอ้ยจะดูชื่ออ่า
อันนี้กระเป๋า อ๋อ
คนนี้ค่ะ ชื่อว่าบิลลี่นั่นเองค่ะ ก็ได้ออกแบบดีไซน์กระเป๋าออกมาเป็นรูปตัวเลียนแบบตัวสัตว์ค่ะอ่า อย่างใบนี้ดูซิเป็นตัวอะไร
อ๋อ อืม
กิ้งก่าปะอ่ะ
งู
งูเลยล่ะ
เฮ้ย
อ่ะ มีขาอะไรอย่างนี้ อ่ะ เป็น
ม้าอ่ะของไทยว่าม้า
เป็น เป็นหมูแล้วกันอ่ะ
อ่ะหมูหมูหมูก็หมู
ต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแมงปอ
อ๋อ
ก็คือทำออกมาเป็นรูปแบบเลียนแบบตัวสัตว์เลย แล้วแบบ detail แบบละเอียดยิบยิบเหมือนมาก อันนี้เป็นเม่น
อ้าวผมนึกว่าชะมด
เออว่ะ
<laughs> ได้
เออเนาะ แต่เหมือนเม่นอ่ะ เป็นเม่น อ่ะ ใบนี้เป็นอีกัวน่าหรอ
นกแก้วเหรอ เออใช่ใช่ใช่อีกัวน่า
เนอะอีกัวน่าเนาะอ๋อแล้วก็ใบนี้เป็นหมีปะ
หมีหมี
เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเขาทำเพื่อแบบต่อต้านการใช้หนังสัตว์แล้วก็ขนสัตว์
อ้าวแล้วหลุยส์วิตตองเขาทำมาจากหนังอะไรอ่ะ
อืม อาจจะเป็นหนังแบบเขาเรียกเลยนะ
หนังหนังกลางแปลง
เออ
เฮ้ย
ใช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่เลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ ประมาณนั้น คือเขาแบบว่าต่อต้านเพราะว่าช่วงนี้คือแบบบางบางบางแบรนด์ที่เขาใช้ขนสัตว์คือเขาก็ถลกมาแล้วแบบมันน่าสงสารไงใช
อ๋อ ต้องไปทำร้ายสัตว์ต้องไปฆ่าสัต่ว์ใช่ไหม
ใช่อืมอันนี้อาจจะเป็นหนังสังเคราะห์ก็ได้
อืม ครับ
ใช่ไหมประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปเบลมีเรื่องอะไรได้ข่าวแบบว่าผิวพงผิวพรรณอะไรอย่างนี้
ใช่ สาวๆหลายๆคนนี่เกิดประสบปัญหาแบบพวกผิวด้านผิวอะไรอย่างนี้
ดูตัวเองก่อนไหม
ผมผิวดำแล้วกันผิวคล้ำแล้วกัน
โอเค
อ่าแล้วคราวนี้เขาก็มีปัญหาบ้างไปหาหมอหลายหมื่น
อ๋อ
วันนี้เรามี iPhone หรือ iPod iPad เรามีโปรแกรมนี้นะตรวจผิวเลยใช่
ทำไรอ่ะ เหรอตรวจยังไงเอ่ย
โปรแกรม Dermo Map เอช ดี เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้วิเคราะห์ผิวหนังเลยว่ามีการติดเชื้ออะไรไหมมีเชื้อ เอช ไอ วี มีเชื้ออะไรไหมอ้าวเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เชื้อแบบเชื้อรา ขี้กาก
อ๋อ ขี้กากขี้เกลื่อนอะไรอย่างงี้
เกลื้อนอะไรอย่างเงี้ยเออป่ะ
<laughs> นะซึ่งเราซึ่งในการเอาบรรจุเนี่ยซึ่งแอปเนี่ยเขาก็จะบรรจุข้อมูลเชื้อโรคนี้ไว้หมดเลยนะฮะโดยเอาโทรศัพท์ไปดูไปตรวจไปต่อเนี่ยซึ่งถ้ามีคลิปไอ้มีโรคอยู่ในตัวเราเนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยใช
เออ จ้ะ อ่า อ่ามันก็จะขึ้นโชว์
่
จ้า
ซึ่งถ้าใครมี iPhone iPod iPad นะสนนราคาแอปนี้อยู่แค่เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าหรือประมาณสองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้น
อ่าเพราะฉะนั้นก็โหลดมาลองดูจะได้รู้ว่า
ไม่ต้องไปรักษาหมอ สองหมื่น สามหมื่น หลักแสนครับ
ผิวเราติดเชื้ออะไรบ้าง
ใช่
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิคืออันเนี้ยมันเป็นการตรวจเชื้อแต่มันก็ไม่ได้รักษาเรายังไงเราตรวจเสร็จเราก็ต้องไปหาหมออยู่ดี
ใช่ ไม่เอาหมออยู่ดี
ต่างตรงไหน
ไม่บางทีเราอาจจะแบบ
แต่เรารู้แล้วหมอหลอกเราไม่ได้ไง
อ่าหมอไม่ได้แบบหมอไม่ได้เป็นกากบอกเป็นเกลื้อนอะไรแบบเนี้ยเรารู้เรารู้เรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไร
เออ หมอบอกหนังเนี่ยเนื้อเน่าแล้วแต่จริงแล้วเปล่าเราแค่แบบขี้กากขึ้นเฉยๆใช่
เออ เออเรายังมีรักษาเบาๆซีมาโลชั่นก็ว่ากันไปถูกไหมเออ
เออประมาณนั้นอ่า
แหม
จบไปที่เรื่องของผิวพรรณค่ะแต่เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของเทคโนโลยีอยู่ดี
ฮะ ทำไมครับ
อ่าเขาออกคำเตือนมาว่าการเล่น iPad iPhone หรือว่า BlackBerry บนเครื่องบินเนี่ยสามารถทำให้เครื่องตกได้
ทำไมอ่ะ
สัญญาณมันกวนกันไงนึกออกปะว่าพวกอ่าโทรศัพท์สามรุ่นเนี้ยที่เอ่ยไปเนี่ยมันจะมีการแบบเวลาเราขึ้นเครื่องมันจะมีแบบโหมด
อ๋อ
Airplane อ่ะ
Airplane เปิดไว้เลยเพื่อแบบไม่ไม่มีสัญญาณรบกวนกับเครื่องบิน
อ๋อใช่ ก็คืออันนี้เป็นสำนักข่าวต่างประเทศค่ะเขาบอกเขารายงานมาว่าจากการศึกษาของสมาคมการขนส่งอากาศนานาชาติพบว่าในช่วงหกปีที่ผ่านมาเนี่ยได้พบเหตุการณ์การสื่อสารทางเครื่องบินเนี่ยขัดข้องแล้วก็แบบเหมือนมีสัญญาณไปขัดขวางการควบคุมอ่ะ
ให้ขัดขวางเลย
ใช่ขัดขวางการควบคุมเครื่องบิน
เครื่องบินทั้งเครื่องเนี่ย
มากถึงเจ็ดสิบห้าครั้งโดยสามสิบห้าครั้งเนี่ยมาจากอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ
โอ้โห
จริงๆเขาบอกว่า
คืองง
อ่าในเจ็ดสิบห้าครั้งนะโอ้
ครับ
ยี่สิบหกครั้งส่งผลกระทบต่อศูนย์ควบคุมการบินรวมทั้งนักบินและระบบลงจอดของเครื่อง
โทรศัพท์ไปรบกวนนักบินผมรู้สึกแปลก
ไม่บางคนคือแบบเขาบอกอยู่แล้วว่าเวลาขึ้นเครื่องให้ปิดเครื่องห้ามใช้โทรศัพท์แต่คือบางคนไม่ฟังก็ใช้อยู่
ๆใช่ อ๋อยังเอาไปเล่นกูเล่นเกมมันก็เล่นได้นี่เพราะว่ามันเป็น Airplane Mode ถูกไหมแต่ถ้าใครใช้โทรเลย
ได้แต่บางคนลืมเปิดไงเออ
ใช้โทรเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สัญญาณมันจะกวนกันแล้วก็สิบแล้วก็เจ็ดครั้งค่ะกระทบต่อระบบนำวิถีของเครื่องบินอาจจะทำให้แบบการสื่อสาร
โอ้โห ฮะ
ทางอากาศกับทางบกเนี่ยคลาดเคลื่อนกันได้แล้วก็สิบห้าครั้งค่ะก่อปัญหาต่อระบบการสื่อสารและสิบสามครั้งค่ะก่อปัญหาต่อระบบการเตือนทางอิเล็กทรอนิกส์และคำเตือนต่อเครื่องยนต์ด้วยเห็นไหมว่ามันอันตรายจริงๆปิดปิดสักหน่อยละกัน
โอ้โห ถ้าใครขึ้นเครื่องบินคราวนี้ก็เก็บโทรศัพท์หน่อยแต่ถ้าใครพวกโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ใช้ได้ไหมอย่างนี้
ก็
สามสาม
อาจจะสัญญาอาจจะเบาๆก็พอใช้ได้มั้ง
เบาๆรุ่นเก่าๆใช้ได้ใช่ไหมแต่พวก iPhone บี
อะไรอย่างนี้
บีต้อง
สัญญาณมันค่อนข้างแรงไงเพราะว่าตอนนั้นองค์การอนามัยโลกก็ออกมาเตือนแล้วว่าใช้
เอาแรงมัน
iPhone มากๆอาจจะทำให้เป็นมะเร็งได้
โอ้
อืม
เป็นมะเร็งไหมว่าผมว่าไม่เป็นไรนะมันแค่มะเร็งไม่ใช่มะเร็ง
โอ้ ขอให้อย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นการแช่งน้องเอาเป็นว่าเราพูดในใจคนเดียว
ไม่ได้
นะคะเรื่องต่อไป
โอเค เรายังอยู่กับพวก iPhone iPod iPad
อ่าเราเป็นแบบว่าสาวก
ครับ
Apple
ใช่ใช่ไหม
Apple เขียวและ Apple แดง
ฮะ
Apple เขียวและ Apple แดง
Apple เขียว
โอเค ต่อค่ะ
ครับพูดถึง iPhone เนี่ยเรามีการระบบเออเรามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่ต้องไปจ้างยาม
อ่าฮะปลปลอดภัยเลยนะปลอดภัยมากอ่า
ปลอดภัยปลอดภัย ฮะที่ไม่ต้องไปจ้างยามแบบมาเฝ้าเครื่องอะไรจริงๆคือมันเป็น
อ่า
passcode
อ่า
ซึ่งเวลาแบบสไลด์เครื่องเนี่ยถ้าสมมติใครมีข้อมูลลับมีภาพมีอะไรเป็นลึกลับอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการล็อกรหัสไว้
อ่าฮะ เฉพาะลายนิ้วมือเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ลายมือครับเป็นรหัส
อ๋ออันนั้นล้ำไปเหรออ๋อ
ล้ำไปอันนั้นก็ล้ำไปเป็นเลขสี่ตัวเหมือน
โอเค โอเค
เอ ที เอ็มอ่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิบ passcode ที่ iPhone ไม่สมควรตั้งเด็ดขาดเลยนะฮะคนตั้งกันทั่วโลกเลยก็คืออันดับหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่
เอ
ก็คือกดง่ายไงเอาเอาง่ายเข้าว่าแล้วก็
อ เขาเดาง่าย ป้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อะไรอีกห้าหกเจ็ดแปด
อันดับสองก็คือศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
อ๋อโอเคศูนย์ ศูนย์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 แล้วก็
ศูนย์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  อันดับสามก็เป็นสองห้าแปดศูนย์ก็คือลากลากลงมาเลยไงชอบเดินทางตรงสองห้าแปดศูนย์
ทำไมอ่ะ อ๋อแบบ อ๋อ
อ่า
โอเคอันดับต่อไป
บ้างรักง่ายๆเลยใจเดียวหนึ่ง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 เอ๊
หนึ่ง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 อุ้ย
บางคนอารมณ์ขันไง
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าต่อไป
แล้วก็ห้าหกแปดสามแต่นี่ผมงงนะห้าหกแปดสามมัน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 
แล้วโปนมาดูดิไอโปน
ฮะ
เอาไอโปนมาดูดิห้าหกแปดสามมันมันเป็นยังไง ห้าหก
ห้าหกแปด
แปดสามมันก็ขึ้นข้างบนอะไรอ่ะเออข้าม
ก็งงไง แล้วก็ศูนย์แปดห้าสองก็คือสองแปดห้าศูนย์เนี่ยกลับขึ้นไปใหม่ไงอ่าจากล่างขึ้นบนแล้ว
อ๋อโอเค ต่อไป
แล้วก็สอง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 
อ่าแล้วก็
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่าแล้วก็
หนึ่งเก้าเก้าแปด
พศเกิดใครสักคนก็ว่ากันไป
พอ พอสอใช่ก็บอกว่าอย่าไปเพราะว่ามันสมมติมันหลุดออกไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคาดเดารหัสได้ง่ายให้ให้
ประมาณนั้น อืมสมมุติว่าทำหายปุ๊บแล้วก็มีคนขโมยแล้วก็เอาไปขายมาบุญครองปรากฏว่าแอบถ่ายโค้งถ่ายคลิปอะไรกันไว้หลุดกระจุย
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย iPhone เขาจะมีระบบเอ่อป้องกันเครื่องไว้สมมติถ้าเราใส่รหัสผิดเกินสิบครั้งเนี่ยผมจำได้ว่ามันจะล็อกเลย
เออ อ้าว
อ่า
แล้วเกิดสมมุติเราตั้งรหัสยากมากแล้วเราก็ลืมเองทำไงอ่ะ
อันนั้นก็เป็นงูกลับมากัดเราเองแล้วฮะแต่อย่าตั้งให้มันยากเกินให้มันจำได้
เออนั่นน่ะสิ ให้มันกลางๆไม่ยากไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมอืมอ่ะ
อ่า ครับ
เบรกนี้เราก็ I.T และ Fashion กันกรุบกริบนิดๆหน่อยๆค่ะก็พักเบรกกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกับเจนกับเบลได้ใหม่ในเบรกหน้าค่ะ